ตอนที่สามเรื่อง ท่านพ่อลีเล่าประวัติ ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า เมื่อเราตั้งใจจะทำความดีนี้ ก็มักมีสิ่งไม่ดีเข้ามาแทรกแซงในดวงจิตคือพวกนิวรณ์ นิวรณ์นี้เรียกตามชื่อของมันมีอยู่ห้าอย่าง แต่ในที่นี้จะไม่กล่าวถึงชื่อของมัน จะกล่าวแต่เพียงตัวจริงของมันเสียก่อนว่า นิวรณ์คืออะไร นิวรณ์คือ สิ่งที่ทำให้ดวงจิตเศร้าหมอง ทำให้จิตใจมืดมัว เป็นสิ่งปิดกั้นดวงจิต ไม่ให้ตั้งอยู่ในองค์ของการภาวนา ท่านพ่อลีธัมมธโรได้เล่าประวัติของท่านไว้ว่า ชื่อเดิมของเราคือชาลี นามสกุลนารีวงศ์เป็นคนอีสาน เกิดที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี เกิดในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เดือนยี่ แรมสองค่ำปีมะเมีย เป็นบุตรของนายปาว นางพ้วย นารีวงศ์ เป็นหลานของปู่จันทารี และย่าศรีดา เป็นหลานของตานันทเสน และยายดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวมเก้าคน เป็นชายห้าคน เป็นหญิงสี่คน หมู่บ้านนี้ มีบ้านประมาณ แปดสิบ หลังคาเรือน แบ่งออกเป็นสามคุ้ม คือ คุ้มบ้านใน คุ้มบ้านน้อย และคุ้มบ้านนอก เราเกิดที่คุ้มบ้านนอก ระหว่างคุ้มหมู่บ้านทั้งสามนี้ มีหนองน้ำอยู่สามหนอง บริเวณรอบๆหมู่บ้าน มีต้นยางใหญ่ขึ้นอยู่โดยรอบ รอบๆหมู่บ้านไกลออกไปเป็นทุ่งนา ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ มีอาชีพทำนา ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้าน จะมีเนินบ้านเก่าๆ มีวัดร้างเก่าๆอยู่สองแห่ง ลักษณะโบสถ์ที่มีซากคงเหลืออยู่ เป็นฝีมือของพวกขอม เป็นผู้สร้างเอาไว้ในสมัยใดไม่ปรากฏ แต่ที่วัดร้างแห่งนี้มีผีดุมาก เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านทั่วไป บ้านที่เราเกิดอยู่ไม่ห่างจากวัดเท่าใดนัก หมู่บ้านนี้มีผีดุมาก บางคราว ผีเข้าสิงร่างคน พาให้เข้าไปอยู่ที่ดอนปู่ตา โดยที่ไม่มีใครสามารถมองเห็น จนต้องทำพิธีอ้อนวอนพูดผี ร่างคนก็จะปรากฏให้เห็น เป็นที่แปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่ง ชาวบ้านหนองสองห้อง จึงนับถือบูชาพูดผีมากกว่านับถือบูชาพระรัตนตรัย แม้งานประจำปีอันเป็นงานประเพณีดีงามในทางพระพุทธศาสนา ชาวบ้านก็ต้องแต่งสำรับไปเซ่นไหว้พูดผีเสียก่อน แล้วจึงค่อยไปบูชาพระ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะคนโบราณเก่าแก่แถบนี้ ได้รับอิทธิพลในการเซ่นสรวงมาจากขอม ที่แผ่อิทธิพลมาจนถึงอีสานตอนล่างนั่นเอง